ถ้าผมลงคลิปนี้ช้ายังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้การบ้านการโรงเรียนโคตรจะเยอะเลย
โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกิจกรรมนี้เลยนะ คอลเลกชัน BLUELOCE นะครับผมก็คือเป็นชุด BLUELOCE ชุดที่สองประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือแพ็ค BLUELOCE นะครับผมนะเออเป็น BLUELOCE เต็มเต็มตัวเลยนะผมแล้วก็มี skin ปืน FAMAS BLUELOCE นะครับผมที่บวกแม่นยำสองความเร็ว reload หนึ่งนะ แล้วก็ Ice Wall BLUELOCE นะบอกเลยว่าอันนี้เท่จัดนะไอวอลเนี่ยเนี่ย เท่จริงเนี่ยเห็นปะเออ ไอวอลโคตรเท่หลายโคตรเท่แล้วก็มีกล่องศพอันนี้นะเป็นฟุตบอลนะครับผมเออประมาณนี้แหละนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นตู้สุ่มแปดทีนะครับผมนะโอเคครับผม
เพชร FreeFire ลดราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรจาก สามร้อย บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาท รอเวลาเปิดขายนะทุกคนมาซื้อกันเลย ใช้เพียง ยู ดี เท่านั้น ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆ ลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้น เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร FreeFire ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส FreeFire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิป หรือค้นหา Nookerzone ได้เลย
สำหรับกิจกรรมนี้ก็มากี่วันวะไม่รู้อ่ะประมาณสิบวันเก้าวันสิบวันประมาณนี้แหละนะครับทุกคนน่าจะไม่เกินนี้นะเวลาที่ผมสุ่มก็เหลือแปดวันนะครับผมเออโอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพชรที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เพชรนะเรามาดูว่าจะหมดสักกี่เพชรผมว่าน่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะเออประมาณนี้แหละนะครับทุกคน แต่ก่อนจะไปสุ่มทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าคลิปนี้เนี่ยมีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะถ้าลงคลิปช้ายังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนะเออ เรามาเริ่มมาออกดีกว่านี่เลย airdrop นะครับผมอันนี้เอาออกก่อนเลยแล้วก็อะไรดีวะ ดู skin ปืนก่อนอันนี้แล้วกันเวกเตอร์โอเค มาครับผมครั้งแรกเก้าเพชรเหรอ ทำไมมันแพง ไม่รู้ครั้งแรกเก้าเพชรปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหนึกว่าจะอ้อ หรือว่ามันหมดเท่าไหร่วะมันหมดหนึ่งเก้าหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนนะเออถ้าหมดเยอะน่าจะเพชรไม่พอนะ ถ้าพันห้าน่าจะพออยู่นี่ได้กล่องสมบูรณ์ล็อกมาแล้วนะครับผมไปต่อ เฮ้ย FAMAS เอาดี skin FAMAS ออกเลยอ่ะเออแต่ว่า StatTrak มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ StatTrak มันอ่าแบบยังไงอ่ะมันแม่นยำแค่นั้นแต่ว่าก็ใช่แหละแม่นยำนะครับผมเออแต่ว่ามันยังไงวะแต่ว่าผมว่ามันออกไวนะผมสำหรับ FAMAS นะหรือว่าผมดวงดีวะก็ไม่รู้แต่ว่าอยากได้เสื้อนี้มากกว่านะเออ ไปโต้ไปโต้หนึ่งร้อยอืม ยังไม่ออกว่ะเฮ้ย ครั้งนี้ยังไงไปต่อ โอ้โหไอวอออกดีอยู่ เฮ้ยผมว่าหมดเพชรเยอะนะ ผมเพชรไม่พอ ไม่งงเลยวะ อะไรวะ ไม่พอ โอ้โหเหลือครั้งสุดท้าย จะได้แล้วแท้ๆโอ้โหไม่อยากเติมเลยว่ะโอ้ย เพชรไม่พอครับทุกคนเหลือเหลือแค่ไม่กี่เพชรเองผมมีอยู่หกร้อยยี่สิบแปดมันใช้หกเก้าเก้าโอ้โห โคตรท้อเลยว่ะมันออกชิ้นสุดท้ายสำหรับเสื้ออันนี้แต่ว่าฟาร์มัสมันออกก่อนใช่เลยนะผมปกติฟาร์มัสเอ่ออะไรสีทองนี่น่าจะออกที่หลังนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันออกก่อนนะยังไงนะอยากได้เสื้อบูลล็อกอันนั้นมากกว่านะ แต่ว่าถ้าอันนี้เป็นจริงๆแล้วก็เป็นแถบสีม่วงนะครับทุกคนเออโอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้เหมาหมดตู้นะครับผมแต่ว่ายังไม่หมดนะเพราะว่าเพชรยังไม่พอนะครับผมเออ ผมก็ได้มาเป็นฟาร์มัสแต่ว่าอันนี้ผมมาจัดแน่นอนแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าอ่าเวลาผมมีเพชรแล้วผมก็จะสุ่มไปเลยนะเพราะว่าอันนี้ผมก็สุ่มไม่ได้เพชรไม่พอนะผมเหลือหกร้อยยี่สิบแปดเพชรนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งเก้าสองสองนะครับทุกคนนะเออหนึ่งเก้าสองสองแน่นอนนะครับผมเพราะว่าถ้าจะหมดขนาดนี้ก็หนึ่งเก้าสองสองแน่นอนนะเออเพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยมัน มันน่าจะได้ก่อนนะเพราะผมมีเพชรอยู่ที่หนึ่งพันแปดเลยนะเออโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะมาสุ่มให้ทุกคนได้ดูว่าผมจะมาหมดตู้หรือเปล่าก็ตามเคยหมดตู้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม